Sukaa acili koha ame sukaa mele koha masipa suka masipa manman ati sukaa acili manman ame suka mele manman amasipa suka masipa ati ti.

阿弥陀佛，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 阿弥陀

म

โมบิภทธาวินาโตปิปามุตโตสิสะปาทิสัมปัทาปฏิปโนสเมตัสเมสารนังภาวะตถาคตังลาหูจันตังลาหูสุริยังอามุจสีเตสาังเสระสาปาทิวันตาบิ บริสุทธิ์ความในวจาศักดิ